นี้หายเหนื่อยเออ
คุ้มกับ เอ่ย
ก็คุ้มกับที่เตรียมตัวมานานค่ะ ก็พยายามที่จะฝึกฝนมาตลอด เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสมกับตำแหน่งที่ได้รับ ก็แต่จะไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกอย่าง ตอนนี้เราอยู่ในฐานะที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้ว สปายก็จะพยายามทำทุกอย่าง ทุกๆจุดอ่อนที่สปายมี สปายจะกลบให้หมด ไปคว้ามงแรกกลับมาประเทศไทยของเราให้ได้ค่ะ
นาทีที่ประกาศเป็นชื่อเราความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงเอ่ย
เหมือนหัวใจมันทะลุออกมาข้างนอกไปแล้วอะค่ะ คือกรี๊ดบนเวทีไปแล้วด้วยซ้ำว่าแบบมันดีใจมาก คือเราพยายามมากๆค่ะ ในทุกๆวันที่เราเก็บตัว สปายพยายามตื่นเช้าทุกวัน เพื่อที่จะมาฝึกซ้อม เพื่อที่จะทำตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอในการร่วมทุกๆกิจกรรม คือเหมือนทุกอย่างที่เราพยายามทำมันลงไปอะค่ะ มันสำเร็จแล้วในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วตอนนั้นก็คือ บอกได้แค่เสียงกรี๊ดอย่างเดียวเลยค่ะ ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ออกมาณตอนนั้นค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังตื่นเต้นไม่หายเลยใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้คือหูอื้อไปหมดเลย เพราะว่าเหมือนจริงๆเหมือนรู้สึกว่าเหมือนฝันไปด้วยซ้ำ เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะขึ้นมาอยู่ถึงจุดนี้ได้ คือเราพยายามทำตัวเองให้เป็น Miss Earth Thailand ได้ แต่เราไม่รู้ว่าโอกาสนั้นจะเป็นของเราหรือเป็นของใคร ซึ่งณตอนนี้มันโอกาสนั้นมันเป็นของสปายแล้ว สปายก็ ยังตื่นเต้นแต่ก็จะทำหน้าที่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ตอนประกาศ5คนเราได้แบบมีคุยอะไรกันไหม5คนที่ ตอนหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ย
หลังเวที <laughs> ก็คือคุยว่าขาสั่นไปแล้วค่ะ แบบว่าเราไม่รู้ว่าความตื่นเต้นของเรามันทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหน เราก็ให้กำลังใจกันค่ะ ว่าไม่ว่าจะเป็นใครที่จะได้เข้าไปอยู่ในท็อป 5 หรือใครจะเป็นตัวแทนประเทศไทย เราจะช่วยกันส่งพลัง แล้วเราก็จะช่วยกันฝึกฝนพัฒนาในทุกๆด้านของพวกเรา เพื่อที่จะให้มันเหมาะสมที่จะได้เป็น Miss Earth คนแรกของเรา
แล้วที่เราจะไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ต่อใช่ไหมคะอันนี้เรามีเวลาเตรียมตัวนานไหมอ่ะ
ก็ final ที่ฟิลิปปินส์จะมีประมาณช่วง November ค่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ช่วงนี้ก็คงจะต้องฝึกฝนหนักมาก เพราะว่านี่ก็เดือนสิงหา สิ้นเดือนสิงหาแล้วก็จะมีแค่กันยากับตุลาที่สปายจะต้องฝึกฝน 2 เดือนนี้เข้มข้นแน่นอนค่ะ
จากนี้ไปเราคิดว่าหลังจากคืนนี้เราประกาศไปแล้วเราต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติมในส่วนของเราเราคิดว่าแบบเห็นข้อบกพร่องอะไรของเราเพิ่มเติมบ้างไหม
ข้อบกพร่องเหรอคะ น่าจะเป็นเรื่องการจัดการของความตื่นเต้นค่ะ คือ เมื่อกี้บนเวทีก็สปายก็สปีดคือมีช่วงที่เราตื่นเต้นแล้วควบคุมมันไม่ได้ ณ จุดเนี้ยเราจะต้องควบคุมมันให้ได้ จัดการมันให้ได้ ในเรื่องของการตอบคำถามสปายไม่ได้ มีปัญหาตรงนั้น หรือว่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นข้อบกพร่องอะไร เพราะว่าทุกอย่างเวลาเราตอบคำถามสปายตอบออกมาจากใจจริงๆ แล้วก็อยากทำตรงนั้นจริงๆค่ะ ก็เรื่องของความตื่นเต้นนี่แหละค่ะ ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องกำกับมันไปให้ได้
เพื่อนๆสี่คนเรารู้สึกว่าเออให้กำลังใจสปายยังไง
ให้กำลังใจค่ะบอกว่าน้องสปายเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ตั้งใจแล้วก็ มีเป้าหมาย มีความมุ่งมั่นของตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าน้องทำตำแหน่งนี้ได้ดีมาก เป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะพี่สปายเก่งมากเลยค่ะ เห็นตั้งแต่อยู่ในกองแล้วพี่เขาแบบพยายามมากเลยค่ะ พร้อมทุกอย่างและหนูก็จะพร้อม support พี่สปายไปถึงเมืองฟิลิปปินส์เลยค่ะ
เราจะตามไปเชียร์ไหมคือเราต้องไปด้วยกันไหม
ก็ ต้องถามน้องค่ะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปด้วยกัน
เดี๋ยวขอถามแม่น้องก่อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
เดี๋ยวขอถามแม่น้องก่อนว่าจะให้พวกเราเนี่ยไปเป็นเพื่อนสปายไหม ไปช่วยน้องไป support น้องให้ถึงมง
จริงๆก็ ใช่ถ้ามีกำลังใจไปเยอะๆก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเราก็ไปต่างที่เนาะถ้ามีคนในบ้านเดียวกันไปด้วยกันเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันอุ่นใจ โดยเฉพาะมีทีมของเราไปด้วยกันค่ะ
อ่ะแมงปอครับเป็นยังไงบ้างสำหรับตำแหน่งรองหนึ่งวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ นี่คือการประกวดครั้งแรกแล้วก็ใช้เวลาฝึกฝนในการเดินหรือ
ครั้งแรก
performance ต่างๆ ไม่ถึง1เดือน ก็ตอนนี้ยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่เลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นพัฒนาการของหนูเนาะ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้ออกมาพูดเพื่อเป็นเสียงของธรรมชาติแล้ว นี่คือ passion ของหนูแล้วหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เชียร์หนูด้วย
อยากให้แมงปอพูดถึงแบบ inspiration แบบเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เข้ามาแบบอยากให้พูดแบบรุ่นน้องหรืออะไรที่จะมาในปีต่อๆไป ว่าการมาครั้งแรกก็มีสิทธิ์ได้มงเหมือนกัน
ค่ะ ก็พออยากจะฝากนะคะ น้องๆทุกคนหรือว่าคนที่มีความสนใจด้านสิ่งแวดล้อม Miss Earth Thailand ค่ะ เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เราได้ออกมาเป็นเสียงของธรรมชาติจริงๆ แล้วปอก็ก้าวออกมาตรงนี้ เพราะปอมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ ที่จะออกมาทำเพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วปอก็คิดว่าตำแหน่งMiss Earth Land Miss Earth Thailand แบบเป็น Land เนี่ยคือเหมาะกับปอมากๆที่ปอทำงานด้านเกี่ยวกับ ดินอยู่แล้วนะคะก็ถ้าน้องๆมีแรงบันดาลใจ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะช่วยสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราอาจจะไม่เคยเดินมาก่อน เราอาจจะมี performance ยังไม่ดี เรามาฝึกได้นะคะ แล้วฝึกกันในกองทุกคนช่วยเหลือกัน Miss Earth Thailand ช่วยเหลือกันทุกคนค่ะ แล้วก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ด้วยกันเนาะ เราก็ช่วยกันไปนะคะปรับปรุงกันไป
อ่าแอชเลียครับ
น้องนัชชาล่ะคะปีที่แล้วไม่เข้ารอบปีนี้กลับมาได้ตำแหน่งเลยรู้สึกไงบ้าง
วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทน Miss Earth Thailand ได้เข้า top 5 แล้วก็จริงๆเหมือนกับแมงปอคือวันนี้แบบเรา complete แล้วเรา done แล้วในสิ่งที่เราอยากจะออกมาพูดในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรามีความสุขเราดีใจที่เราได้อยู่บนเวที แล้วก็ใช้เสียงของเราอะค่ะในการพูดให้ทุกคนได้รู้ในส่วนของ Miss Earth Thailand แล้วก็ ถ้าจะขาดงานนี้ไปไม่ได้เลยก็คือต้องขอขอบคุณแม่น้อง ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้เกิด Miss Earth Thailand ที่ให้ความสนใจ Miss Earth Thailand แล้วก็จะเชื่อว่า Miss Earth Thailand จะพาพวกเราพาน้องสปายไปให้ถึงมงถึง Miss Earth ของโลกค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะเราจะดำเนินการทำสิ่งแวดล้อมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ด้วยเราพวกเรา 5 คนแล้วก็เพื่อนๆที่เหลืออีกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แอชลี่อะค่ะแอชลี่ยังไงลูก
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูไม่คิดว่าหนูจะเข้ามาถึงรอบ top 5 เพราะว่าจากที่พวกพี่ๆกระทรวงพี่เพจต่างๆ ได้ชมว่าแอชลี่มีของเนี่ยแหละค่ะแอชลี่มีของจริงค่ะ เข้ามาถึงรอบ top 5 ได้ก็เพราะของค่ะ ของนั่นคือสติค่ะ สติเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณตัวเองค่ะ แล้วต่อไปนี้แอชลี่ก็จะช่วยทีม Miss Earth Thailand ปฏิบัติหน้าที่ Miss Earth Thailand อย่างเต็มที่ค่ะ
เออฟอร์มราคายังไงลูก
ก็จริงๆตอนนี้ตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะ ก็ยังต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณแม่น้องด้วย ที่เห็นที่มองข้ามเรื่องการศึกษาของโฟมให้โฟมได้รับตำแหน่งนี้โฟมก็ต้องขอบคุณสื่อจริงๆที่ผลักดันโฟมแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่อดทนกับแรงกดดัน แล้วก็คำพูดหลาย ๆ อย่างโฟมนำเอามาพัฒนาตัวเอง เพื่อให้กลบรอยรั่วรอยโหว่ของโฟมวันนี้ก็ดีใจมากๆขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อย่างสปายที่ทางด้านคุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างกับตำแหน่งรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คุณพ่อดีใจมากคุณแม่ก็ดีใจมากเช่นกันค่ะเพราะว่าทั้งสองท่านเสียสละมากให้สปายได้มาเดินทำตามความฝันของสปาย ก็คือพวกท่านรู้สึก ก็บอกว่าส่งได้ถึงฝั่งหนึ่งฝั่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีไปต่อที่ฟิลิปปินส์อีกท่านก็ยังจะให้กำลังใจแล้วก็จะยังเป็นแรง support ให้สปายต่อไป
แต่จริงๆเราถือว่าเราตอนนี้กระบอกเสียงเราใหญ่แล้วโครงการเราที่เราตั้งใจไว้หรือว่าทำอยู่แล้วในตอนนี้เราอยากจะพัฒนาให้มันเป็นไปด้านไหนบ้าง
สปายโฟกัสไปในทางที่ช่วยกันเรื่องขยะค่ะเพราะว่ามันเกิดมาจากการที่สปายเนี่ยเห็นสัตว์ที่เขาอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทานขยะกันที่อยู่ตามถนนสปายอยากจะโฟกัสเรื่องนี้อยากจะช่วยผลักดันโครงการที่เกี่ยวกับขยะ ให้มันมี Impact มากขึ้นเพื่อที่จะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ทำให้มันเกิดมาเป็นรูปธรรมได้มากขึ้นค่ะ
อ่ะโอเคอยากจะขอให้สปายขอกำลังใจหน่อยที่เราจะไปฟิลิปปินส์แล้ว
แฟนๆหน่อย
ก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะสปายยัง ยังอยู่ในตำแหน่ง Miss Earth Thailand ยังจะต้องเป็นตัวแทนประเทศไทย สปายอยากจะได้กำลังใจ อยากจะได้พลังบวกจากทุกๆคน สปายจะทำทุกๆวันให้มันเต็มที่ที่สุดเหมือนตอนที่ประกวดที่สปายพยายาม จะไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เต็ม 100% ที่สปายจะพยายามพัฒนาให้กับตัวเอง ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจช่วยหรือว่าจะแนะนำติชมอะไรสปายสามารถทักมาบอกได้ทุกๆอย่างเลยค่ะ เพราะว่าสปายอ่านทุกข้อความจริงๆในตลอดการประกวด แล้วก็ณตอนนี้เราก็ยังจะต้อง ได้รับคอมเมนต์จากทุกๆคนเพื่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้น้องๆได้ไปพักผ่อนกันนะน้อง